ครับวันนี้นะครับก็มีพี่น้อง นักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ค่อนข้างเยอะทีเดียวมาจากไหนเนาะครับสวัสดีครับ
มาจากรังสิตค่ะ
อ๋ออยู่รังสิต
ค่ะทีมนี้มาจากรังสิต
อ๋อครับผมตั้งใจมาหรือว่ามีเหตุอ๋อ
ตั้งใจค่ะ อยากเห็นท่านสักครั้งหนึ่ง
อ๋อได้มีข้อมูลข่าวสารใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อก็เลยตัดสินใจมาเลย
ค่ะ
นะครับมาเห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง
ดีใจมากถือว่ามีบุญ
เนาะ
จ้า
นะครับก็ดูนะครับเรื่องของ ช้างสำคัญนะครับ อยากให้มาดูมาเห็นกับตา นะครับ ก็มีพี่น้องนะครับนักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนคนรักช้างนะครับ
น่ารักมากค่ะ
น่ารักมากอยากให้ฝาก คอมเมนต์ให้พี่น้อง FC ที่ติดตามรับชมรับฟัง
จ้าจ้า ค่ะถ้าใครมีโอกาสให้มาค่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นบุญตาแล้วก็ วาสนาดีเลยได้เห็นเลยจ้ะ
ครับผม
ดีมากค่ะดีมาก
อ๋อขอบพระคุณครับ
จ้ะ
แต่ละคนใส่เสื้อสวยๆนะวันนี้ แต่พอมาแล้วเห็นแบบเห็นชัดเห็นชัดเจนแล้วก็
สีส้มเลย
ไม่คือเห็นแล้วมันคือมันมองแล้วมันสบายตาเนาะ มาเป็นทีมเลย มารถตู้หรือรถอะไรครับเนี่ย
มาแล้วก็รถกันเองค่ะ
อ๋อครับผมอยากจะให้ฝากอะไรถึงพี่น้อง FC ของพ่อพลายเอกชัยหน่อยครับ
ก็
<laughs>
มาเยี่ยมชมแล้วก็
อ๋อ ครับผม
ชมบารมีท่านจ้ะ
อ๋อ
บารมีค่ะ
แล้ว
ว่าเป็นช้างที่สวยงามจริง
อ๋อครับแล้วเอาทรายหรือยัง
อยากให้ทุกคนมา
ทรายในรถเนี่ยตักก็ได้เป็นทรายที่พ่อพลายเอกชัยเนี่ยท่านเหยียบท่านย่ำ หลายคนก็เชื่อว่าเป็นทรายมงคล
อ๋อจ้ะ
นะครับพี่น้องที่เดินทางมานอกจากมาจุดธูปไหว้ ศาลปู่ย่าประกรรมก็จะเอาทรายไปด้วย นะครับก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่าย ครับก็สวัสดีพี่น้องอย่าลืมติดตามช่องลุงเด้อพานไพ Channel
ผ่านไทย Channel
หรือว่านนท์นาวิน Channel ก็ได้เกิดกดนนท์นาวินนี่โอ้เจอเลย
มาจากรังสิต ค่ะตั้งใจมาดู
นั่งโม้ทั้งวัน
ตั้งใจมาดูพ่อพลาย
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เอกชัย
ค่ะ
เลยก็ได้นะคะ
มีแต่เขาเล่าให้ฟังแล้วก็สนใจที่จะมาดูกัน
เชิญ ก็ไปดูในช่องลุงนนท์ได้เลยนะครับ
ตอนนี้ก็เลยชวนทีมมากัน
เชิญเลยเอาคุณยุ้ยเชิญเลยครับ
ยกทีมกันมา
โอ้มาเลย
ครับ
มาทั้งหมดกี่คนฮะ
น้องมันมาเนี่ยค่ะมา
โอ้เยอะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเลื่อนมาทางนี้ด้วย
10 คนค่ะ
10 กว่าคนเลย
น้องอุ้มน้องเอ้ยน้องตุ๊กมานี่ก่อนตุ๊กเอ้ย มานี่ก่อนลูกถ่ายรูปนะ
ทุกท่านนะคะมาเป็น
มาน้องตุ๊กเอ้ยมา
ตุ๊กมาก่อนลูกมาก่อนมาก่อนมาก่อน
ครับก็วันนี้ก็มีพี่น้องนะครับจากรังสิต นะครับก็เดินทางมาหลายท่านทีเดียว สอบถามแล้วบอกว่ามาเยี่ยมชมบารมีของพ่อพลายเอกชัย
อ๋อลายแดน
ครับ
โอ้โหลายแดน ต่อไปจะให้แดนให้ดู
ขณะนี้นะครับด้านหลังก็จะเห็นพ่อพูลายเอกชัยค่อนข้างชัดเจน
ต้องไปด ในเมื่อคลิปเมื่อเช้าของช่องคุณป้าพาทำเองจะมี
นะครับ
พ่อเอก แดนให้ดู
หนึ่งสองสามมาดาสตอรี่มาดาสตอรี่ฝากกดไลค์กดแชร์มาดาสตอรี่โอ้เยี่ยมมากครับผม
ขอบคุณครับ ก็ชมได้ในช่องลุงนนท์ก็ชมได้นะครับ
เข้าไปฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็ลุงนนท์นาวินนะคะ
นี่ครับฝากช่องไปด้วย นี่
คุณป้าพาทำเอง
ก็เป็นบรรยากาศ
คุยกับเขาได้ครับคุยได้คุยได้
และ ถ้ามีเวลา
นะครับ พ่อพายเอ้ยขอเสียงหน่อย
คนนี้คุยเก่งกว่า
ขอเสียงหน่อยพ่อเร็ว
ไก่คุยเก่ง
ขอเสียงหน่อยเร็ว
คุณไก่นั่นแหละบอก
น้องอุ้มไปน้องอุ้มไป
แล้วพ่อพายนี่ได้มาจากไหนเหรอคะ
นำมาจากภาคใต้ว่าอย่างนั้นนะ
อ๋อนำจากภาคใต้เหรอคะ
ครับ ก็คุณธนบดีนะครับท่านเป็นคนภาคใต้แต่ว่า เป็นเจ้าของบริษัทช้างทองคำแล้วก็ปู่นะครับ ธรรมมุนีแล้วก็คุณแม่อีกท่านหนึ่งลุงจำชื่อไม่ได้นะครับก็ หลวงพ่อบอกว่าเชือก ช้างเชือกนี้มีความสำคัญ ก็เลยแบบไปซื้อมาพอซื้อมาสมัยก่อนเขาไม่ได้มี เขาเรียกว่าคชลักษณ์เหมือนคล้ายๆช้างเผือก
ค่ะค่ะ ค่ะ
ตอนหลังมาเขาก็จะมาออกคล้ายๆนะครับ
อื
เนี่ยครับตามรายละเอียดที่แจ้งนะครับ
ม ค่ะค่ะ
ตอนนี้ก็รอว่า พระองค์ท่านจะแต่งตั้งคณะกรรมการลงมาตรวจหรือไม่ครับตอนนี้รออยู่ แต่ว่าขั้นตอนการทำงานของ กระทรวงมหาดไทยเขาช้านะครับ6 ปีมาแล้ว นะครับก็ทำเรื่องถวายไปตั้งแต่ปีพ.ศ. 2561 เนาะ ครับแต่ว่าจนป่านนี้นะครับก็ ยังเงียบอยู่เลย
อ๋อค่ะ
ขอเสียงเร็ว เร็วพ่อพายเร็วขอเสียงหน่อยเร็ว หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่เร็วมาเนี่ย พี่น้องเนี่ยมาเยอะแยะเลย
อุ้ยพวกไปเร็ว
เร็ว จานิดไปไหนต้าไปไหนเนาะ
โอ้พาไปไหนเนาะ
เดี๋ยวนะ ต้าเอ้ยขอเสียงพ่อพายหน่อยต้าเอ้ยเผยแผ่บารมีหน่อย ต้องให้ควานบอก
ค่ะขอเสียงหน่อยเร็ว
เร็วขอเสียงหน่อยเร็ว
มาไกล
อ้าว ต้อง3 ครั้งพอพาย3 ครั้ง
ครั้งหนึ่งเหรอเลขสองครั้งเร็วไปเร็ว
สูงสูงเร็วสูงสูง เร็ว เดี๋ยวกินก่อนบอกพ่อกินก่อน สูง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 
เอา
นั่นเสียงของท่านเป็นแบบนี้ นะครับ ไม่เหมือนเสียงช้างทั่วไป เสียงช้างทั่วไปเขาจะคำราม ใช่ไหม เสียงเหมือนสิงโต ครับ ดูตาอย่าจ้องตานะ ถ้าจ้องตานี่หลงเสน่ห์นะจะบอกให้ <laughs>
นี่ก็ลงแล้วนี่ก็ลงแล้วไม่ต้องไปจ้องก็หลง
ลุงไม่ได้พูดเล่นใครจ้องแล้วคิดถึงตลอดนะนี่
ไม่จ้องก็หลงแล้ว
นั่นน่ะเห็นไหม พ่อพายตาหวานหน่อยเร็วตาหวานแป๊บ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 เร็ว ตาเศร้าตาเงาเงาตามีเสน่ห์มาก แต่ส่วนมากมาแล้วกลับมาอีกครับเขาจะรักช้าง นะครับรักพ่อพายเขาชื่อพ่อพายเอกชัย
ที่มาอยู่ที่มีนานเองครับ
ลุงมานอนอยู่10 คืนนี่มั้ง ขอเสียงหน่อยเร็วพ่อเร็วเร็วเสียงเร็ว นั่นแน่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 เอางวงค้างงา เร็วขอเสียงหน่อยเร็วหนึ่งสอง ฟับ <laughs> ขอเสียงหน่อยเร็วพ่อพายขอเสียงหน่อยครับเร็วเร็วเร็ว เนี่ยพี่น้องเดินทางมาเยี่ยมหน่อยเร็วอ้าวอ้าวเอาหน่อยเอาหน่อยหนึ่งสองสาม ทรายตักเอาเลยครับไปถึงบ้านก็ไปหว่านรอบๆบ้านก็ดีเอาใครค้าขายก็เอาใส่ขันใส่ตะกร้า เงิน นะครับใครไม่ได้ค้าขายก็เอาใส่ซอง เล็กๆเอาไว้บนหิ้งก็ได้ เป็นช้างมงคลครับผมเป็นช้างมงคล อย่าเพิ่งเชื่อกลุ่มยูทูบเบอร์ให้ดูก่อน ให้ชมเอง นะครับ ลุงนนท์ก็หลงไหลจน เขาเรียกว่า เก็บเสื้อผ้า ใส่กระเป๋ามาเลยแม่บ้านบอกจะกลับมาไหมนี่ว่าอย่างนั้นบอกไม่มาแล้วไปอยู่กับช้างแล้ว นี่ก็พี่น้อง FC ลุงนนท์นะเนี่ยนะครับมาจากกรุงเทพเมื่อกี้มาจากไหนนะ
มาจากมีนบุรีค่ะ
นี่ก็มาจากมินบุรี นะครับ คุณพี่ท่านก็เป็น FC ลุงนนท์ มาฟังลุงนนท์บ่นทุกวันทุกวัน <laughs> ลุงนนท์ก็จะไลฟ์ตอนเช้าตอนเย็นกลางวันก็จะทำเป็นคลิป วิดีโอ อ้าว คิดว่ามาด้วยกัน
มาสองคันมาด้วยแต่แยกค่ะ
อ๋อ <laughs> อ้าว
กันค่ะ
เดินทางโดยสวัสดิภาพครับผม เนี่ยมีคนบ้านผมบ้างไหมนี่ speak English ทางอีสานได้บ้างไหมนี่
นี่ค่ะอีสาน อีสานที่นี่
เดี๋ยวอยู่บ้านไหนอยู่ใส่ครับ
คนพิสัยค่ะ
อ๋อพ้นพิสัยอ๋อหนองคายเนาะ
จ้า จ้าหนองคายจ้า
ครับครับเอาเดินทางปลอดภัยครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่น้องส่วนหนึ่งก็เดินทางกลับ ครับอันนี้คุณป้าพาทำเอง ใส่เสื้อเหลียงอ๋อยเลยวันนี้
วันนี้วันจันทร์
อ๋อวันจันทร์
วันจันทร์ค่ะเมื่อวานวันอาทิตย์
อ้าวแล้วลุงทำไมใส่เสื้อขาวอ่ะ
เมื่อวานวันอาทิตย์ก็เลย
อ๋อ อ้าว
3 วัน
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดี
นะคะเดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะวันหลังเชิญใหม่นะคะ
ครับขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับผม
วันหลังเชิญใหม่ค่ะวันหลังเชิญใหม่นะคะ
ฮะใส่ล่ะ
ได้
เอา bye bye
แล้วใช่ไหมคะค่ะ เดินทางด้วยความ
อันนี้คือ bye bye ช้างนะพี่น้อง bye bye พ่อพายเอกชัย
บ๊ายบายพ่อ
น่ารักเขาน่ารัก
สง่างามค่ะสง่า
นนท์นาวิน Channel
คุณป้าพาทำเองค่ะค่ะฝากด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นั่นเห็นไหมติดใจแล้วรักพ่อพายแล้วไม่อยากไปแล้วเนี่ย
อะไรนะคะคุณแจ๊ดบอกว่าอะไรนะจ้าเรียกตัว
เขาจ้องนะจ้องตาเขาสิ จ้องตาแล้วบอกเขารู้เรื่อง
กลับแล้วนะคะกลับแล้วนะคะ
ครับ
กลับแล้วนะคะ
เห็นไหม
กลับแล้วนะคะ
โอ้โหดูเห็นไหมพี่น้อง
ใช่ค่ะเราเป็นพี่น้องกัน
ดูตา เห็นไหม
เราเป็นพี่น้องกัน
พี่น้อง FC เขากลับแล้ว
ใช่
โอ้อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้
ค่ะ